ยางรถยนต์นะครับเป็นส่วนที่สำคัญมากในการขับขี่นะครับยิ่งถ้ายางเสื่อมสภาพจะทำให้เพิ่มโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุได้มากขึ้นครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมนิพนธ์ม่วงเอี่ยมนะครับครูฝึกนะครับและช่างเทคนิคจาก Honda นนทบุรีกรุ๊ปนะครับวันนี้ผมจะมาบอกทริคง่ายๆนะครับเกี่ยวกับการดูแลสภาพยางรถยนต์แบบคร่าวๆนะครับให้ลูกค้านำไปใช้นะครับเพื่อเพิ่มอายุการใช้งานให้กับยางรถยนต์ของลูกค้าครับ ครับเรามาดูวิธีการดูแลยางกันแบบคร่าวๆกันครับนะครับอันดับแรกนะครับเรื่องของแรงดันลมยาง นะครับแรงดันลมยางเราต้องตรวจสอบแรงดันลมยางให้อยู่ในค่ามาตรฐานเสมอนะครับเพื่อป้องกันโครงยางเสียหายนะครับแล้วก็หน้าสัมผัสยางจะได้สัมผัสกับพื้นถนนได้อย่างเต็มที่ส่วนข้อที่2ครับการสลับยางนะครับสำหรับรถยนต์ Honda เนี่ยเป็นระบบรถยนต์ที่ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับเพราะนั้นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยจะทำให้ยางนะครับล้อหน้าเนี่ยสึกหรอมากกว่าล้อหลังนะครับเพราะนั้นเราควรจะสลับยางทุกๆ 10,000 กิโลเพื่อทำให้หน้ายางเนี่ยสึกหรอเท่ากันนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มอายุการใช้งานให้กับยางรถยนต์ของเราครับ โอเคนะครับ ส่วนข้อที่3นะครับในเรื่องของการขับขี่นะครับในถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงเพราะว่าการขับขี่รถยนต์นะครับในถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับอาจจะทำให้ตัวโครงยางหรือหน้าสัมผัสยางเสียหายได้ครับส่วนข้อสุดท้ายข้อที่4นะครับเรื่องของการออกตัวนะครับทำให้เกิดล้อหมุนฟรีอย่างรุนแรงนะครับหรือการเบรกกระทันหันนะครับทำให้หน้ายางเนี่ยสึกหรอได้อย่างรวดเร็วนะครับก็เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำนะครับแล้วก็เพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของยางรถยนต์เราให้ได้นานที่สุดครับนะครับและถ้าเกิดยางรถยนต์ของลูกค้านะครับถึงเวลาต้องเปลี่ยนนะครับ Honda นนท์จัดโปรโมชั่นพิเศษให้ 3 ต่อนะครับต่อที่ 1 ถ้าเราเปลี่ยนยาง 4 เส้นนะครับรับส่วนลดทันที 400 บาท ต่อที่2นะครับรับฟรีนะครับน้องนนท์ Limited Edition ต่อที่3นะครับผ่อนยาง 0% นาน 6 เดือนครับและถ้าลูกค้านะครับอยากจะทราบรายละเอียดอื่นๆนะครับเกี่ยวกับการดูแลรักษารถยนต์ส่วนอื่นๆนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อนะครับกับช่างเทคนิคมืออาชีพนะครับของ Honda นนทบุรีกรุ๊ปทั้ง 4 สาขาได้เลยครับสำหรับคลิปหน้านะครับ Honda นนท์จะมีสาระเรื่องใดมาฝากนะครับรอติดตามชมกันนะครับ